อันนี้แล้วแต่ท่านนายกครับพี่พี่ตอบไม่ได้นะครับถ้ามันเนี่ย
เหลืออีก ร้อยกว่าวันกังวลไหมคะว่าจะไม่ได้กลับมา
ฮะ อะไรนะ
เหลืออีกร้อยกว่าวันก่อนเกษียณกังวลไหมคะว่าจะไม่ได้กลับมา
ไม่กังวลเลยครับเพราะ คนเรามาเพื่อจากอยู่แล้วจะกลับหรือไม่กลับพี่ก็เป็นผบตรแล้วคนที่สิบสี่พี่ก็เป็นผบตรแล้วคนที่สิบสี่
ผบ
พี่เนี่ยได้พักเนี่ยพี่สบายใจมากเลยนะพี่บอกอย่างน้อยพี่ก็ได้พักสมอง นะครับเมื่อพี่เบื่อหรือเรื่องเรื่องมองภาพของความขัดแย้งเราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆพี่พูดเสมอถ้าพี่บริหารงานไม่ผ่าน พี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองใช่ไหมว่าจะต้องทุกข์อะไรพี่เป็นผบนะ
แต่ที่ผ่านมาท่านตั้งใจทำงานและผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้มันทำให้ท่านหวั่นไหวหรือน้อยใจไหม
ไม่ ไม่หวั่นไหวแล้วพี่ไม่ท้อไม่เหนื่อย พี่พูดเสมอนะ แรงบันดาลใจของพี่คือในหลวงรัชกาลที่เก้า เจ็ดสิบปีแห่งการครองราชย์ท่านท่านเหนื่อยมาทั้งชีวิต พี่เป็นข้าราชการตำรวจแค่ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่บอกพี่ท้อพี่เหนื่อยพี่ไม่มีใจที่ไหนหรอกครับที่จะไปตอบ พี่น้องประชาชนว่าพี่ท้อพี่เหนื่อยเพราะแรงบันดาลใจของพี่ คือในหลวงรัชกาลที่เก้าพี่ทำทุกวันเพื่อพระองค์ท่านงั้นพี่ไม่ท้อพี่ไม่เหนื่อยน้องๆด้วยกันอย่าบอกคำว่าเหนื่อยจากปากพวกเรา นะครับเราเป็นข้าราชการ นะครับข้าราชการคือข้าในพระราชาทำงานต่างพระเนตรพระกรรณพี่ก็ทำเต็มที่พี่หว่านข้าวพี่หว่านข้าวโพดวันหนึ่งมันต้องเติบโตให้พี่กินข้าวกินข้าวโพดพี่ไม่ได้หว่านมายาลาบพี่ไม่ต้องรอเหยียบน้ำงั้นพี่ไม่ทุกข์นี่คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของพี่นะครับ
กลับมาเมื่อไหร่อะท่าน
คือยังไม่ทราบหรอกครับแล้วแต่ท่านนายกครับถ้าถ้าท่านเห็นสมควรว่าเรื่องในสำนักงานแห่งชาติมันสงบท่านก็อาจจะส่งส่งกลับมาไปไหนก็ได้จะให้พี่ไปอยู่จนปลดเกษียณพี่ก็อยู่ได้พี่ไปได้ทุกที่ครับนะจะไปไหนไม่ต้องห่วง ท่านไม่ต้องไม่สบายใจท่านเป็นผู้บริหารครับท่านเป็นผู้หัวหน้าฝ่ายบริหารการตัดสินใจของท่านนายกเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วพี่เคารพในการตัดสินใจพี่พวกเรามีวินัยครับตำรวจทุกคนพี่โจ๊กยังยอมรับพี่โจ๊กก็มีวินัยเห็นไหมถึงเวลาทุกคนตำรวจทุกคนมีวินัยหมดนี่แหละครับไม่ต้องห่วงแล้วพี่น้องประชาชนยังเชื่อมั่นได้พี่ต่ายเป็นคนดีพี่กิติรัตน์พี่พูดกับพี่ต่ายเนี่ยวันแรกแล้วพี่ต่ายเหมาะสม จริงๆพี่ต่ายเป็นคนดีนะครับแล้วก็จะเป็นที่พึ่งของน้องๆไม่ต้องไปเสียขวัญอะไรครับพี่ก็ยังอยู่